ได้เลิกอีกแล้วนะพี่น้อง ได้เลิกแล้วได้เลิกแล้ว ตรงนี้มันเป็นทาง ที่เข้ามาในอาณา บริเวณ ที่ผมทำเกษตรนะทำไร่นะ มาประมาณนี้พี่น้อง แล้วผมก็ทำช่องไว้แบบนี้เป็นทางนะพี่น้อง เป็นทางระหว่างกลางไปนู่น มันสุด ขอบทาง <coughs> สุดทางเข้าผมก็ วันนี้มาปลูก ไอ้ต้นนี้เลยพี่น้อง ต้นจัน ต้นอินต้นจัน ตรงนี้นะพี่น้อง หนึ่งต้น ฝั่งทางทางนี้อีก หนึ่งต้น หนึ่งต้น พี่น้องดูไปตรงนี้มันจะมีมีที่ว่างอยู่ประมาณสัก ห้าสิบ สี่สิบห้าสิบตารางวาตรงเนี้ย ตรงนู้นต้นมะพร้าวไปนู่น ตรงไปนั้นไปสระน้ำนะพี่น้อง ที่ผมเว้นตรงนี้ไว้ว่า แต่ก็ไม่ถึงกับเว้นแล้วนะเดี๋ยวก็จะปลูกอะไรไปเรื่อยๆแหละแต่ ปลูก แบบที่มันไม่ถาวรนะผมจะเอาไว้ตรงนี้ไว้ทำที่ที่พัก ทำกระท่อมหลังเล็กๆไว้ตรงนี้ เพราะว่ามันอยู่ใกล้สระพี่น้องตรงนั้นสระ หัวตรงนู้นที่พี่พี่น้องเห็นต้นไม้นาๆนะตอนนั้นคือคันสระนะพี่น้อง ถ้าเรามีบ้านอยู่ตรงนี้มันจะเย็น เย็นเพราะว่าเพราะว่ามีสระน้ำ ผมก็เลยเอาต้นไอ้นี่มาปลูก เป็นอาณาเขต นี่ทางทางด้าน ทิศตะวันออกหนึ่งต้น แล้วก็ ทิศตะวันตกอีกหนึ่งต้น พี่น้องดู เนี่ยคือผมทำแนวไว้แบบเนี้ย เนี่ย น้องจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมมันหญ้ามันรกอย่างเงี้ย ก็ดูพี่น้องดูต้นไม้เนี่ย นี่ผมยังไม่เอาลงดินเลยนะพี่น้องดูดิ เห็นไหม ลมมันพัด เนี่ย นี่ขนาดมีหญ้าช่วยนะพี่น้อง ถ้าพี่น้องลองนึกดูว่า ตรงนี้มันไม่มีหญ้าเลยนะแบบแผ่นดินแบบที่เขาไถทำเกษตรแบบปลูกไร่อ้อยที่พี่น้องเห็นแดงๆลมมันจะแรงขนาดไหนนะพี่น้องต้นไม้พวกนี้มันจะโยกยันโคน ตายเรียบไม่เหลือแล้วพี่น้อง พี่น้องที่ทำใหม่ที่ทำใหม่ๆดูไว้เป็นตัวอย่างเลยนะ ต้องให้รกนะต้องมีหญ้าต้องมีหญ้าช่วยมัน ไอ้หญ้าพวกนี้มันมันกินหน้าดินไปประมาณทัก ไม่เกินสองนิ้วหรอกพี่น้องเอ้ยไม่ต้องกลัว เพราะเราขุดหลุมเนี่ย มันก็ลึกลงไปทั้งห้าหกนิ้วแล้ว แล้วพวกนี้รากมันลึกน้องรากมันลึก เพราะฉะนั้นมันหากินด้านล่างนู้นไม่ต้องไปกลัวหรอกว่าหญ้าพวกนี้มันจะมาแย่งอาหารมันกินไม่ต้องไปกลัว เพราะฉะนั้น คนทำเกษตรครั้งแรก ต้องให้รกแล้วมีหญ้านะให้มันตายทับถมทับถมทับถมอยู่บน บนพื้นดินเนี่ยอย่างเงี้ยตายทับถมทับถม แล้วแผ่นดินเนี่ยมันก็จะ ค่อยๆฟื้นขึ้นมานะจากพืชเชิงเดี่ยวที่เขาปลูกอ้อยปลูกมัน มันแทบไม่มีปุ๋ยเลยอะไรนะหน้าดินเนี่ยระดับสองสามนิ้วเนี่ยปุ๋ยแทบไม่มีเลยแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่า เกษตรเชิงเดี่ยวเนี่ยมันทำลายดินสุดๆแหละพี่น้องเอ้ย